ร้านหลู้ลำวันนี้ที่พามาร้านนี้เพราะว่าชอบส่วนตัวสั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซ้ำอีกแล้วอ่ะพี่
วันนี้เล่นคอนเสิร์ตกับวงระเบียบวาทศิลป์ครับพี่ผมจะได้ไปเล่นระเบียบวาทศิลป์มันจะต้องเป็นแบบต้องอลังการนะชุดอลังการอะไรเงี้ยไม่กล้าใส่
ครับ
จริงๆถึงขั้นต้องโทรไปขอร้องอ่ะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เหรอ อ๋อไปกินอะไรนักหนาเป็นคำชมนะครับ ชอบดูช่องพี่ไปกินอะไรนักหนา ก็เป็นชื่อรายการที่ดีนะ ไปกินอะไรนักหนาไปกินอะไรนักหนาวันนี้ กินอะไรดีเดี๋ยวพาไปครับ เจอกันนะพี่ขอบคุณที่ตั้งชื่อรายการให้นะครับสวัสดีครับ ได้ชื่อรายการแล้วสวัสดีครับพี่
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอย
รายการใหม่เราขอจับมือหน่อยจับมือหน่อย เด็กดูรักเราทุกคนเลยนะตั้งแต่สัมผัสเด็กมาสวัสดีครับลูกสวัสดีครับเนี่ย เขาเอ็นดูเขาเอ็นดูเจอกันพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าตามมาผมหลง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงรายครับเพื่อนๆครับนี่คือห้องพักที่เชียงรายก่อนที่เราจะ ออกไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันเราก็ต้องมาเตรียมชุดที่เราจะแสดงค่ำคืนนี้ก่อนอุ้ย เบอร์ได้ไหมอ๋อกินเหลือเมื่อวานกินเหลือ
อ๋อ
นี่ ชุดค่ำคืนนี้ครับ
อ๋อแต่เตรียมไว้ก่อนเฉย
เตรียมไว้แขวนไว้ก่อน
ๆมีสองกางเกงเลยเหรอครับพี่
ชุด spare ครับ
อ๋อ
การที่เราจะเล่นเรามีชุด spare เสื้อ ที่ไม่ใช่เสื้อแล้วกัน
อ๋อ
มาลุ้นกันดูครับว่าผมจะใส่ชุดไหนสองชุด spare ไว้แต่จริงชุดหลักมันเป็นอีกชุดหนึ่ง
อ้าวมีชุดหลักกว่านี้อีก
ไม่กล้าใส่ จริงๆถึงขั้นต้องโทรไปขอร้องอ่ะ
<laughs>
วันนี้เล่นคอนเสิร์ตกับวงระเบียบวาทศิลป์ครับก็คือเป็นงานที่ใฝ่ฝันที่เคยเห็นระเบียบวาทศิลป์เล่น
อ๋อ ครับพี่
ยังไม่เคยดูสดๆนะ
อ๋อ
เห็นเล่นในคลิปเล่นในงานบิ๊กเมาน์เทนมันมากแล้วก็ไม่เคยคิดนะว่าเราจะได้มาเล่นกับเขาอะทีนี้พอรู้ว่าได้เล่นก็ดีใจมากเลยแล้วก็รีบให้โจทย์สไตลิสต์บอกพี่ผมจะได้ไปเล่นระเบียบวาทศิลป์มันจะต้องเป็นแบบต้องอลังการอะชุดอลังการอะไรเงี้ยชุดที่เรามีอยู่มันอาจจะเบาไปหรือเปล่าพี่ลองดูแบบอลังการพิตตี้เขาไปทำการบ้านมาเสร็จปุ๊บซึ่งปกติเขาให้ใส่อะไรเราก็ใส่อย่างที่ทุกคนเห็นใช่ไหม
ครับ อ๋อ ครับ ครับพี่
พี่ก็ไม่เถียงไม่อะไรอยู่แล้วเราก็เป็น เชื่อฟังอ่ะ
<laughs>
แต่พอใกล้วันเข้าจริงๆอ่ะมาดู มาดยังขำ
โอ้โห
นี่กระต่ายขาวนี่กระต่ายขาว
เออ
หรือชุดนี้ดียังไงครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเอ๊ะหรือว่าชุดนี้ดีแล้ว
แล้วจะเตรียมมาทันเหรอพี่
ไม่ทันเนี่ยสมมติแบบเพื่อนๆอาจจะได้เป็นกำลังใจว่าเฮ้ยพี่ชุดนี้มันดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นพี่มั่นใจหน่อยสิ
เออ อ๋อ อ๋อ อืม
หรือขอบคุณมากครับพี่ที่ช่วยเปลี่ยนชุดนี้มาเป็นชุดอื่น หรือ มีชุดอื่นที่ดีกว่านี้ไหมพี่มีชุดอื่นที่ดีกว่านี้ไหมพี่
<laughs>
ก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับว่าผมจะไปในทิศทางไหนดีแต่วันนี้ผมเลือกอันนี้ ไม่รู้เพื่อนๆเลือกอันไหนเดี๋ยวเย็นนี้มารอดูว่าใส่ชุดนี้ออกมาจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ครับมาถึงเชียงรายแล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือจะต้องไปหาอะไรอร่อยๆกินกันกินไปอะไรเมื่อกี้เขาพี่บอกแล้วรายการกินไปทำไมกินไปเรื่อย
ผมไม่ อ๋อที่พี่เขาบอกที่วัด
รายการแล้ว
กินอะไรนักหนาหรืออะไรสักอย่าง
กินอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปคอดู
<laughs>
เขาเป็นชื่อรายการวันนี้ครับ
จำไม่ได้อีกแล้ว
ไปเดี๋ยวพาไปกินร้านนี้ร้านเด็ดเลยไป มากับฝนอีกแล้วครับช่วงนี้ หน้าฝนร้านที่เราจะพาไปกินอยู่ตรงนี้ครับ ร้านหลู้ลำเชื่อว่าคนเชียงรายหรือคนที่มาเชียงรายบ่อยๆน่าจะต้องรู้จักร้านนี้วันนี้ที่พามาร้านนี้เพราะว่าชอบส่วนตัวตอนแรกก็อยากจะพาไปร้านแบบร้านลับๆร้านเพื่อให้มันแบบมีอะไรน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ย
ครับ
แต่รู้สึกว่าเราตื่นเต้นที่ได้มาร้านนี้ก็เลย เชียงรายวันนี้มาหลู้ลำก่อนเลย และดูครับร้านนี้ไม่เด็ดไม่ดังตรงไหนพี่เต๋ามาแล้ว
อืม
พี่ฮิวโก้มาแล้ว โอ้โห เพียบ
เยอะมากเยอะมาก
ศิลปินดาราคับคั่งครับ ฝั่งนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่พี่แจ๊คก็มาแล้ว พี่โน้ตอุดมก็มา นี่ร้านเด็ดร้านพี่ปั๊บโปเตโต้ ตอนนี้ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรดูว่าเอ๊ะมีรูปเราไหมนะ
<laughs> แสดงว่าแต่พี่เคยมาแล้วใช่ไหม
เคยมา
ก็ต้อง
นี่ไง
อ๋อ
มากับคุณปามี่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โหเห็นไหม เลยอยากจะให้ทุกคนเมื่อลุ้นนะเมื่อกี้ ไม่มีเราได้ไงวะ
เออ
เห็นพี่เขาขอเราถ่ายรูปอยู่เสียววาบเลยเดี๋ยวเสียหน้าเลยนะ
เออ
ร้านนี้คือชอบมากเดี๋ยวจะพาไปดูเมนูที่ชอบที่สุดนี่เขาก็มี ปลาส้มผัดไข่
โอ้ยอันนี้
ของเปรี้ยวๆส้มๆหมักๆมันทางเราอยู่แล้ว
ครับ
คั่วหน่อส้มอันนี้ไม่ทราบ แอปหมูลาบปลาคัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะกินอะไรเพราะปกติมาก็จะสั่งแต่ที่ตัวเองชอบ
ครับ
เรายังไม่เคยมาในรูปแบบถ่ายแล้วก็แบบว่าพี่ช่วยเลือกให้ผมกินหน่อยเพื่อที่เราจะได้แบบอย่างน้อยก็เปิดโลกกว้างเมนูอื่นๆไปด้วย
อ่า ครับพี่
ไป จบป.6 เข้ามาเฮ็ดงานบางกอกกระผมเป็นเด็กบ้านนอกเด็กบุรีรัมย์เว้าอีสานเพราะแม่เป็นคนยโสอันนี้บ่ได้ขี่โมลาวคำเขมรคำฐานะปานกลางคอนไปทางยากจนแต่บ่ได้ เชียงรายทุกครั้งก็ต้องร้านนี้ พี่ขอถามหน่อย แอปหมูคือ ทำมาจากอะไร
เป็นหมูสับค่ะห่อใบตองแล้วก็ย่างไฟ
เป็นหมูห่อใบตองย่างไฟใช่ไหมไม่ใช่สมองหมู
ไม่ใช่ค่ะถ้าเป็นสมองหมูก็คือแอ๊บอ่องออค่ะ
อ๋อ สั่งแอปหมูแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ย นั่นมันสมองหมูเลยนะ เราบอกอุ้ยจริงเหรอแต่มันอร่อยนะ อันนี้คือแอ๊บอ่องออถ้าใครที่นี่มีไหม
ค่ะแอ๊บอ่องออก็มี
ที่นี่ก็มีเหรอ
มีค่ะ
เพื่อนๆอยากให้รีวิวไหมครับ
อยากครับอยากครับ
โอเค ไม่รอคอมเมนต์เลยละครับ เอาแอ๊บอ่องออที่หนึ่ง ชอบมากหนึ่งในดวงใจ จิ้นส้มหมก จิ้นส้มหมก
ใช่ค่ะเป็นแหนมห่อใบตองย่างไฟเหมือนกัน
แหนมห่อใบตองย่างไฟทดลองทำเองที่บ้านแล้ว สู้อย่าเรียกว่าสู้เขาเลยไม่ใกล้เคียงเลย เอาจิ้นส้มหมกจ้ะไส้อั่วต้องมีสิใช่ไหมไส้อั่วที่นี่เขาจะหลากหลายมากเลยครับเพื่อนๆครับผักกาดจอใส่ซี่โครงหมู โอเคและอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยซึ่งเหตุใดถึงไม่มีอยู่ในเมนู ยำมะม่วง
ตำมะม่วง
ตำมะม่วง เด็ดมากตำมะม่วงครับมีกี่อย่างนะจ๊ะ
6 อย่างค่ะ
6 อย่างสมมติว่าผมจะต้อง กินอีก2อย่างที่มีอะไรแนะนำไหมครับ
ลาบแล้วก็ออเดิร์ฟค่ะถ้าเป็นลาบก็คือมีลาบปลาลาบหมูลาบเนื้อค่ะถ้าเป็นออเดิร์ฟเมืองก็คือจะมีเป็นน้ำพริกหนุ่มหรือว่าไส้อั่วแบบนี้ค่ะหมูยอแบบรวมกันเป็นชุดเลย
ออเดิร์ฟ อุ้ยงั้นเอา ออเดิร์ฟดีกว่าเพื่อนๆ ที่อยู่ที่เชียงรายหรือชาวภาคเหนือนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่ามาที่นี่ควรกินอะไรหรือที่เชียงใหม่ควรไปหาอะไรกินเพราะว่าบางทีพอเราไม่คุ้นชื่อเราก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆอยากให้ลองอันไหนเผื่อข้างหน้าเรามาทางภาคเหนืออีกเราก็จะได้สั่งกินลาบหมูดิบเพื่อนๆอยากให้รีวิวไหมครับอยา
ยา
ลาบแนะนำอะไรถ้าจะต้องกินลาบเหนือ
ลาบหมู
ดิบหรือไม่ดิบ คั่วดีกว่านะโอเคงั้นเอาลาบหมูดิบดิบดิบแล้วกันครับเอ้ยสุกดีกว่าสุกดีกว่า ลั่นลั่นลั่น ประมาณนี้ก่อนจ้ะ ขอบคุณครับ มักผู้สาวบางกอกผมก็เลยต้องออกจากบุรีรัมย์รักผู้สาวมักลูกเท่าแก่เลยขอลา ขึ้นรถไฟออกไปหางานทำ เริ่มจากลาบคั่วก่อนครับต้องบอกว่าไม่ค่อยได้กินลาบเหนือบ่อยปกติก็จะกินเป็นลาบอีสาน ลาบเหนือนี่นานๆทีเลย
มีความต่างกันเยอะอยู่ไหมพี่
ต่างสมุนไพร
อ๋อ
ใช่เหมือนเขาใส่สมุนมันจะเป็นกลิ่นเครื่องสมุนไพรเยอะเหมือนเขาจะมีของทอดของอะไรเงี้ย นุ่มนวลละมุน เครื่องเทศจะเยอะกรุบกรุบกรอบกรอบ
ครับพี่
หอมตัวเลย
อืม
เนื้อ
อันนี้คืออะไรครับพี่
ผักกาดจอ
อืม
เหมือนเขาจะใส่ เหมือนใส่ปลาร้าแบบไม่รู้ใครมีความรู้บอกเลยนะครับผมเรื่องมันกินแบบกินโชยๆคล้ายปลาร้าต้องบอกว่าเมื่อก่อน ไม่เคยกินได้ยินแต่ในเพลง
เพลงอะไรเหรอพี่
เคยกินผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่า
อ๋อ
หากจะลงท้องจะหยะจะใดแล้วตอนนั้นก็เราก็ไม่รู้หาอาหารเหนือกินที่ไหนด้วย แล้วผมชอบมากเลยนะเวลากินอะไรแล้วมีพริกแห้งแบบนี้
อ๋อนี่จะมีพริกแห้ง
มันขึ้นแบบเหมือนพริกเหมือนลาบคั่วเมื่อกี้
ครับพี่
ซดน้ำผักกาดจอ เหมือนผักกาดดองผักกาดจอผักกาดดองมันไม่รู้ไง
ครับ
เติมพริก เพิ่มความ ซูซ่า ถูกใจ มาเชียงรายดีไรนะต้องแวะที่นี่ก่อนทุกครั้งเลยถึงแม้เพื่อนบอกเฮ้ยมีร้านที่อื่นเด็ดอะไรเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่ไงเราก็เลยไม่ได้กินรสนี้นานพอมาถึงนี่เราก็อยากไปลองอะไรใหม่ๆนะแต่เราก็รู้สึกแบบไม่ได้กินอันนี้นานแล้ว เดิร์ฟเมืองครับ เดิร์ฟเมืองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะที่ความเป็นเซตเองไก่ทอดเที่ยงคืนอยู่นะ
ใช่
ของทอด หมูยอ พริกหนุ่ม หมูกรอบ แคบหมู
แคบหมู
แคบหมูนี่ต้องบอกว่าคู่กับน้ำพริกหนุ่มจริงๆนะเคยไปกินน้ำพริกอื่นแล้วที่อร่อยอร่อยรู้สึกเค็มไปแต่พอกับน้ำพริกเนี่ยพอดี ทานผักหน่อยเพื่อสุขภาพ สะใจไปเลย แล้วเพลงก็เนิบเนิบ ไฮไลท์คืนนี้
อันนี้ ส้มตำเหรอพี่
มันคือตำมะม่วงคราวที่แล้วที่มากับพี่ปั๊มเมีย แต่ชอบมากแต่อันนี้มันจะใส่ปลาร้า ใครหมูอ่อนจากอันนี้ไม่ได้อะ ครับ เมนูนี้ครั้งแรกเลยที่มานะเขาบอกเป็นยำมะม่วงปกติยำ ละยำมันจะมีเครื่องเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ครับพี่
แต่นี้พี่รู้สึกมันเหมือนยำแบบ เหมือนยำบ้านๆยำแบบเครื่องไม่พอ
อืม
อะไรเงี้ยเหมือนแม่ยำให้กินที่บ้านมีอะไรก็ใส่
ครับ
เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่พอกินเข้าไปนะผมจะเล่าให้ฟัง เป็นยำมะม่วงที่ธรรมดามากเหมือนยำกินที่บ้านอ่ะ
ครับ
แต่ไอความธรรมดายำกินที่บ้านอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกเฮ้ยมันพิเศษมากนะเหมือนยำง่ายๆกินคำแรกเหมือนยำกินที่บ้านกินไปกินมาชอบกว่ายำปกติอีกเขามีอันนี้กระเฉดหรือชะอมไม่รู้อะ
ชะอมพี่
แต่ชะอมใช่ไหม
ชะอมครับ
กินกับชะอมนะมันแบบเมนูนี้แหละที่สั่งกันแบบ 3-4 จาน
ครับ โอ้แสดงว่าอร่อยมาก
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าไปสั่งยำมะม่วงที่อื่นก็จะเป็นแบบอื่นที่นี่เป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นเมนูแนะนำด้วยไม่ใช่ signature ไม่มีแม้แต่กระทั่งอยู่ในเมนูแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยที่ต้องลงมากินอ่ะอันนี้ก่อนไปทำงานที่อื่นคือเมนูนี้เลยต่อไปครับ เมนูที่สั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ซ้ำอีกแล้วอ่ะพี่
อันนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อันนี้ก็ซ้ำ
ที่ถึงขั้นไปพยายามทำที่บ้านอ่ะที่พี่กินชอบกินก็คืออะไรส้มหมูไม่รู้มันคืออันเดียวกันหรือเปล่ามันคือแหนมหรือเปล่าที่อีสานเรียกส้มหมูภาคกลางเรียกแหนมไม่รู้เหมือนกันนะภาคเหนือเขาเรียก จิ้นส้ม แต่ว่าที่เชียงใหม่อ่ะจะนุ่มกว่า จะละลาย นุ่มแล้วก็ละลายอ่ะ
เหมือนอีสานไหมพี่ต่างไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนหรอ
มีความแหนมๆเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันจะนุ่มๆ คล้ายแต่ไม่เหมือน
ครับ
ใครมีความรู้ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่า มันใช่แหนมไหมทำเหมือนกันไหมทำไมอันนี้นุ่มเพราะอะไร
กินมาก
น่ากินมาก อร่อยมากด้วย
อืม
จริงๆ เป็นไม่กี่ร้านที่ อยากกินไปเรื่อยๆอ่ะไม่อยากอิ่มอ่ะ เอาละ ก็คืออันนึงเป็นแอปหมูอันนึงเป็นแอ๊บอ่องออ เห็นบนนั้น เห็นไหมดูอันนั้น
คืออะไรเหรอ
แอปแอแอปแอแอปแอ
มีเหรอพี่
ได้ก็ได้หนึ่งมุกไง เพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ ช่วยคอมเมนต์กดให้คะแนนกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แอปแอคิดได้แล้วเนี่ย พี่ครับอันไหนคือแอปหมูอันไหนคือแอปอ่องออ
หมู
แอปหมูอันนี้คือแอปอ่องออ สมองหมูมันกินได้จริงเหรอ
กินได้
ล้ำไหม
อร่อย
อร่อยเหรอเอาเป็นว่าเป็นที่กระจ่างนะครับว่า แอปหมู ชอบมากซึ่งถามว่าถ้าให้ผมนิยามนะ มันคือไส้อั่วที่ไม่ได้เอาไปใส่ทำช่อง
อ๋อ ก็คือรสชาติเหมือนไส้อั่วเลย
พริกแกงเดียวกันทุกอย่างแค่ไม่เป็นไส้กรอก
อืม อ่า
ก็มากเลย น้องก็บอกอร่อยยกมือเลย
อืม
ไฟ แอ๊บอ่องออหน่อยไหม ลองเลยดิ มัดอยากลองไหม
ได้
เหรอมึงเหรอมา ครับ แอ๊บอ่องออนะ
อืม มันนิ่มไงแต่รสชาติเครื่องมันเป็นเครื่องเทศเลยอ่ะคือไม่ได้กลิ่นความเป็นสมองเลยดีกว่าแต่ว่า
เคยกินสมองเหรอ
ก็คิดว่ามันน่าจะมีกลิ่นของมันอ่ะโอเคครับ
อ๋อ
<chuckles> แต่ก็อร่อย
ก็ เอาเป็นว่า วันนี้ก็ได้ทดลองนะครับ แอ๊บอ่องออคิดว่าน่าจะไม่ชินมากกว่าแต่ว่าอร่อยอร่อยก็มีความแบบคล้ายๆอันนี้แหละแต่ไม่ได้ใช่ texture เนื้อแต่เป็น texture สมองซึ่งเชื่อว่าถ้าคนชอบก็คงต้องชอบเลยเหมือนที่เราชอบกินก้อยกินอะไรเงี้ยบางคนไม่เคยกินก็อาจจะแบบแปลกนิดนึงแปลกนึงแต่สำหรับคนที่ชอบกินก็อร่อยแต่อันนี้เราไม่ชินเราก็เลยรู้สึกว่า น่าจะยังไม่ชิน
ไม่ชิน
ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวกินข้าวกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับเราต้องเล่น4 ทุ่ม ซึ่ง4 ทุ่มเนี่ยฝนก็ ยังตกอยู่ปล่อย
ดูจากขอบหน้าต่าง
ๆแต่ว่า เนี่ยฝนตกอยู่ ก็มองอะไรไม่เห็นแต่ว่าทีมงานเขาบอกว่าเล่นได้เขายังเล่นอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้คือใช่ตอนนี้คอนเสิร์ตเริ่มแล้วพี่
เริ่มแล้วเล่นอยู่ 2 ทุ่มครึ่ง เราต้องเล่น4 ทุ่มทีนี้เราก็ต้องมาเตรียมชุดเราก่อนก็อย่างที่บอกเมื่อตอนเย็นว่าผมจะใส่ชุดนี้แต่ชุดนี้เป็นชุดสำรองแต่เดี๋ยวผมจะลองใส่
ครับ
ชุดสำรองให้เพื่อนๆดูก่อน เพื่อนๆอาจจะได้แบบช่วยผมคิดหน่อยว่าไม่เอาแล้วสิงโตครั้งหน้าไม่เอาไม่ต้องใหญ่อะไรอลังเวอร์นี้แค่นี้ก็พอช่วยผมคอมเมนต์มาหน่อยว่าผมควรใส่ชุดไหนดีเริ่มจากชุดแรกชุดนี้ครับ
ครับ ครับ <chuckles>
มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับอ่ะมาตรงนี้เลย
อ๋อโอเค
ไม่ต้องนิ่งเลยครับตัดต่อเสร็จแล้วนิ่งเลยกลัวตัดต่อไม่เนียนโอ้โหคือพอกระโดดปุ๊บมาได้เลยเพราะเราตัดต่อเสร็จแล้วเมื่อกี้ใช่เนียนแล้วเนียนแล้ว
ได้ เออ <laughs> เออ อ๋อโอเคได้พี่ อ๋อโอเค เนี่ยละ
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ที่จริงมันก็พอแล้วนะ
นี่ ก็ได้แล้วนะพี่ก็เท่แล้วอะ
อ่ะลองชุดนี้ดูบ้าง
ชุดนี้อ่ะพี่
ชุดนี้เอานะ
โอเคครับ
เปลี่ยนเป็นชุดนี้
ได้พี่
1 2 3 นี่ครับเพื่อนๆครับ ชุดที่ผมเลือกวันนี้
โอ้โห โอ้โห
เป็นไงฮะ เทคนิคตัดต่อของพวกเราเทคนิคตัดต่อของพวกเรา
อ๋อไม่ได้พูดถึงชุด
ไม่รู้อยากให้แบบชื่นชมเทคนิคตัดต่อของพวกเรา
อ๋อ
ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับว่าจำเป็นไหม ถ้าจำเป็นเราก็จะตัดต่อต่อไปแต่ถ้าดูแล้วไร้สาระเราจะเลิกทำครับ แต่เรื่องชุดวันนี้เอาชุดนี้แน่นอนนะครับแต่ประเด็นวันนี้คือ
คือ
เทคนิคการตัดต่อระดับฮอลลีวูดของเราว่าจำเป็นหรือไม่แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตไปเล่นดนตรีชุดนี้ก่อนได้ไหมมัดหรือว่า
ได้นะพี่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยผมมั่นใจ
เหรอประเทศอื่นเขาทำกันด้วยเหรอ ไม่น่ามีใครทำมั้งเนี่ย
ในโลก
เอาเป็นว่าเจอกันหลังเวทีไปเลยวึด ไปเอาใหม่ ได้เวลาตัดต่อกล้องจะหมดวึดวึดแล้วพอวึดมันจะไปกัน
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
นี่คือเทคนิคตัดต่อระดับฮอลลีวูดของพวกเราเจอกันหลังเวทีวึด อยู่หลังเวทีครับอ๋อนี่คือหลังเวที ระเบียบวาทศิลป์ไม่เคยเห็นเลยครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ต้องบอกว่ามืออาชีพมากครับครับ คือทุกคนทำงานเป็นระบบหมดไม่มีใครคุยเล่นคุยเลยนะ มีแต่วงเราเนี่ยอยู่กิน แต่คนอื่นคือทำงานไม่ว่าจะเป็นพี่ที่อยู่ข้างบน แดนเซอร์ที่อยู่ข้างบน นี่พี่ที่เขาคอย organize ทุกคนทำงานกันหมดโดยเฉพาะผู้ชายคนนี้ พี่ชื่ออะไรครับ
โอ๊ตครับ
พี่โรด
โอ๊ตครับ
อะไรเนี่ยก่อน
โอ๊ตครับ
โกด
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
เนี่ยก่อน
โอ๊ตครับ
ไม่ได้ยิน
โอ๊ตครับ
โกด
โอ๊ตโอ๊ต
โอ๊ตโอ๊ต
แมนครับ
พี่โอ๊ตทำหน้าที่อะไรที่
เพื่อกันครับ
อะไรนะ
เป็นเพื่อกันครับ
พี่โอ๊ตคือมือ percussion
อ๋อ
รู้เลยว่ามองจากข้างล่างนั้นรู้เลยว่าคนนี้ ต้องเป็น someone เพราะว่านั่งอยู่หลังเวทีแล้วมีพัดลมเนี่ย ไม่ได้มีทุกตำแหน่งนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างนี่พี่โอ๊ตมือ percussion ที่ยังใส่สกอร์ โอ้โห ผู้ชายคนนี้วินเทจมาก ยินดีที่ได้รู้จักนะพี่โอ๊ตเด้อฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่โอ๊ตครับ
ស្លាញ់ក្រមុំក្រមុំមឿងកអូនាងល្អនៅរអុយតបងស្លាញ់ស្លាញ់ក្រមុំรักสาวบางกอกฮักเธอมากเธอนอ จากกันลอบุรีรัมย์โอฮะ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 โอกะลอบุรี
ตำแหน่งพี่โอ๊ต ที่มี พัดลม เริ่มรู้สึกอยากมาสมัครงานวงนี้จังเลยอะ
บนเวทีของนิยมไทยนิยมระเบียบวาทะศิลป์ปี2นะครับพร้อมแล้วที่จะมอบความบันเทิงกับพี่น้องแฟนกับการแสดงในช่วงต่อไป
พี่โจ๊กบอกว่า
ระเบียบวาทะศิลป์หมอลำที่โดดเด่น
ก่อนขึ้นเวทีใส่น้ำหอมหน่อย my friend
<laughs>
เราจะได้ดูเป็นดารา
อ่า
ขอต้อนรับศิลปินนิดเสียงกรี๊ดดังๆให้การต้อนรับ Singto Numchok
Ladies and gentlemen. People of all nations from around the world. Please put your hands together and welcome Singto Numchok.
ดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาตรงลงโชลงโชยเด่นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนทางนั้นเถื่อกะมงอะเด้งมงเด้งมงอะเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโชลงโชยเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าคิดถึงคนงามเหมือนกันจะบุรี คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่นอนแล้วพี่จะขอควันตา
เสียงอยู่ใสเสียงอาโออาโอลืมหมู่สิบลืมหมู่สิบอาโออาโอลืมหมู่สิบลืมหมู่สิบลืมหมู่สิบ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 โอ ละนา สมิงวอนเดอร์วัยรุ่นหนุ่มสาวเด้อเดินชอบดมกาวนะโอ้ยเลงก็ชอบมลีกีฬาได้พัฒนาน้องสาวคอยเปลี่ยนความสอนต้องรอตั้งใจ อยู่ต่อเลย อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจจะอยู่ที่อยู่ที่แล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่ควรว่ากูดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
หัวใจไอห้องดังว่าโดดีโด ขอบคุณหลายๆครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับคุณแม่ครับ เฮ้ย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามชมการใช้ชีวิตของผมในภาคเหนือ วันนี้ต้องบอกว่าเปิดโลกมากเลยนะ เราไม่เคยมาเล่นงานวงพี่ๆระเบียบวาทศิลป์มาก่อน เคยเห็นแต่ในโซเชียล วันนี้ไม่เห็นข้างหลังอ่ะโอ้โห มืออาชีพมากเลย ทุกคนรีบรีบแต่งตัวรีบไปเล่นรีบอะไรเงี้ย วันนี้ความฝันเป็นจริงแล้วครับ เคยดูแล้วก็เคยแบบ ถ้าได้มีโอกาสได้ไปเล่นกับพี่เขาสักครั้งเนี่ย ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่า วันนี้พี่เขาให้เรามาเล่น วันนี้ขอบคุณพี่ๆวงระเบียบ วาทศิลป์มากๆนะครับ ที่ให้อ้ายสิงโตมาร่วมร้องเพลงบนเวทีเดียวกัน วันนี้ขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง ครับผม เดี๋ยวยิ้ม ตึกโป๊ะ ตึกโป๊ะตึกโป๊ะ ตึกโป๊ะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ตึกโป๊ะ
นอ ย้อนว่ามักผู้สาวบางกอกผมก็เลยต้องออกจากบุรีรัมย์รักผู้สาวมักลูกเท่าแก่คนนี้เนื้อคู่แน่ๆสแลงกระหม่อมกระหม่อมเมืองเกาะ